Center of Mass หรือใช้ตัวย่อว่า ซี เอ็ม อันนี้เป็น ภาษาไทยก็คือ จุดศูนย์กลางมวล เอ่อเราก็เรียนมาตั้งแต่มัธยมแล้วว่าจุดศูนย์กลางมวลคืออะไร ก็อย่างเช่นสมมติว่าเรามี เอ่อ ทรงเป็นสี่เหลี่ยมเป็นสองมิติแบบนี้ก็ได้ ถ้าเราลากเส้นนี้ตัดกัน เส้นที่มันตัดกันก็คือจุดที่มันตัดกันตรงนี้ก็คือ ซี เอ็ม หรือจุดศูนย์กลางมวล หรือถ้าเป็นวงกลมก็เป็นอย่างนี้ มันตัดกันตรงนี้ก็จะเป็นจุด ซี เอ็ม คือจุดศูนย์กลางมวล ซึ่งถ้าเป็นทรงสามมิติ มันก็จะเป็นอันที่อยู่ตรงกลางก็จะเป็นจุดศูนย์กลางมวล แต่ว่าถ้าเป็นรูปทรงอื่นก็จะ หาที่ค่อนข้างยากมันเลือกจะขยับไปตรงที่มีมวลเยอะกว่า แต่ทีนี้จะมาลองใน มาลองดูในระดับมหาวิทยาลัยดู มันเนื้อหามันก็จะ ซับซ้อนขึ้นมาหน่อย ซึ่งในระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยเราจะมองว่าเป็น กลุ่มอนุภาค ที่มีอนุภาคเนี่ย n particle โดยที่ อันนี้คือ หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆ ไปถึง n particle ระบบที่เป็นกลุ่มอนุภาค โดยมีมวล ก็จะเป็น m ห้อย ซิกมาแบบนี้ แล้วก็มีตำแหน่ง ตำแหน่ง r จากจุด origin ก็คือจุด O ใหญ่ ศูนย์ใหญ่นั่นเอง จากจุด origin เราใช้เป็นอันนี้ ซึ่ง ซี เอ็ม เนี่ยมันคือตำแหน่ง เราสามารถเขียนความสัมพันธ์หา ซี เอ็ม จากข้อมูลดังกล่าวได้ก็คือว่า ซี เอ็ม เนี่ยก็คือตำแหน่งนั้นตำแหน่งก็เราให้เป็นเวกเตอร์ของ r แล้วกัน มันเท่ากับ หนึ่ง ส่วน m แล้วก็ summation กลุ่มอนุภาคที่เราพูดถึงอันนี้ แล้วโดยที่ตั้งแต่ sigma ตั้งแต่ หนึ่ง ถึง n แล้วก็ มีมวล m นี้ แล้วก็ที่ระยะ นี้มา ระยะนี้จากจุดศูนย์กลางมาอย่างนี้งั้นถ้ามี หลายอนุภาคมันก็จะเป็น summation เราเขียนกระจายก็ได้เป็นแบบนี้ เอ็ม หนึ่ง อาร์ หนึ่ง บวก จุดจุดจุดไปจนถึง m n แล้วก็ r n แล้วส่วนข้างล่างก็จะเป็น m ใหญ่ ซึ่ง m ใหญ่คืออะไร m ใหญ่เนี่ยก็คือ summation ของ m เล็กๆโอเคก็คือเอามวลเล็กๆมารวมกันทั้งหมดก็จะได้เป็น m ใหญ่ โดยที่เราเห็นว่าเวกเตอร์ r ใหญ่เนี่ย ก็คือ ซี เอ็ม เนี่ยมันเป็นเวกเตอร์ ฉะนั้นมันมีองค์ประกอบหรือ component เนี่ย สมมติว่าในสามมิติก็จะเป็น x y z ก็จะมีสามองค์ประกอบก็คือขององค์ประกอบของแกน x แกน y แกน z รวมกันแล้วถึงเป็นเวกเตอร์ งั้นเราก็สามารถใช้สมการ นี้เนี่ยมาเขียนกระจายเป็นแกน x แกน y แกน z เป็นล้อๆกันได้อย่างเช่นในแกน x ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งส่วน m summation sigma เท่ากับหนึ่งถึง n m แล้วอันนี้ก็เป็น x อ่าถูกแล้ว อ๋อไม่ต้องอันนี้ไม่ต้องมีเวกเตอร์สิเพราะเรากระจายไปแล้ว เพราะอันนี้เป็นองค์ประกอบของแต่ละแกน อ่า แล้วก็ของ y ก็จะเป็นหนึ่งส่วน m summation ก็เขียนล้อๆกันไปถึง n นี่ก็เป็น y แล้วก็ของ z องค์ประกอบในแกน z ก็เป็นหนึ่งส่วน m summation เท่ากับหนึ่งถึง n อันนี้ก็เป็น z โอเค ก็จากเวกเตอร์ r เนี่ยเราก็สามารถ เขียนกระจายได้เป็นสาม component ทีนี้เรามาดูกรณีที่ง่ายๆ ก็อย่างเช่นกรณีที่ n เท่ากับสอง กรณีที่ n เท่ากับสองเนี่ย จากสูตรนี้ ก็คือสูตรนี้นี่เอง เราก็มาเขียนได้อย่างเช่น m เท่ากับสอง r มันก็คือ จะได้ เป็น เอ็ม หนึ่ง อาร์ หนึ่ง บวก เอ็ม สอง อาร์ สอง อ่ะเพราะมีสอง r แล้วข้างล่างก็เป็นส่วน เอ็ม หนึ่ง บวก เอ็ม สอง แล้วเราอย่าลืมว่า เอ็ม หนึ่ง ส่วน เอ็ม สอง ก็คืออันนี้ก็คือ m ใหญ่นะเราเขียนใหม่ได้ก็เป็น เอ็ม หนึ่ง อาร์ หนึ่ง บวก เอ็ม สอง อาร์ สอง ส่วนด้วย m ใหญ่ โอเค ทีนี้ในกรณีที่เป็นโมเมนตัมเนี่ยเราก็สามารถเขียนในรูปของ R หรือ C จุดศูนย์กลางมวลได้เช่นกัน เพราะว่า โมเมนตัมอันนี้คือโมเมนตัมรวมเนี่ยมันก็คือ summation ของโมเมนตัมทั้งหมดก็จะเป็น summation ของโมเมนตัม แบบนี้ ซึ่ง โมเมนตัมเนี่ยมันก็คือ พี วี แต่ V เนี่ยมันคือ R dot นั้นเราก็เขียนได้เป็น summation ของ พี เอ็ม แล้วก็ R dot โอเค ซึ่ง summation ของ M เนี่ย มันก็คืออันนี้ นั้นเราก็เขียนได้ในรูปของ M ใหญ่ แล้วก็ R dot อันนี้ก็จะกลายเป็น อันนี้ นั่นเอง ซึ่งก็คือ อ่า ซึ่งก็คือ ซี เอ็ม นั่นเอง แล้วเรายังสามารถ เพราะว่าการ summation เนี่ยก็คือการ integrate นั้น ซี เอ็ม เนี่ย หรือเราเขียนในรูปของ vector r เนี่ย มันก็คือ integrate ของ อ่า มันเป็น เอ็ม อาร์ นั้นเราเป็น vector r แล้วก็ มวลน้อยๆก็เป็น ดี เอ็ม โอเค ทีนี้ เราสามารถเขียนใหม่ ได้เป็นเพราะว่า d เท่ากับ m ส่วน v d นี้คือความหนาแน่น เราเขียนใหม่เป็น rho แล้วกัน นั้น เราเปลี่ยนจาก m m มันก็จะได้เป็น m มันเท่ากับ rho v นั้นรูปนี้เขียนใหม่ก็จะเป็นหนึ่งส่วน m integrate อ่านี่ก็เป็น rho แล้วก็ dv แต่ต้องมี r ด้วย โอเค เพราะเราเปลี่ยน dm rho r แล้วก็เป็น d dv นี้ก็คือปริมาตรน้อยๆ มารวมกันเป็น summation โอเค อันนี้เป็น density โอเค ทีนี้เรามาลองทำโจทย์กัน โจทย์ให้หาไฟ ซี เอ็ม ของอะไรของ solid cone ก็คือกรวยตันนั่นเอง ซึ่งกรวยตันเราสามารถเราก็วาดรูปก่อน เราวาดรูปเราก็จะได้เป็นแบบ อึ๊บ อึ๊บ ทีนี้ ทรงกรวยเนี่ยมันมีสมมาตรเราก็จะรู้ว่านั้น ซี เอ็ม เนี่ยมันต้องอยู่ตรงกลางตรงนี้นี่เองแต่เราไม่รู้ว่ามันจะอยู่สูงจาก จุดศูนย์นี้เท่าไหร่นั้นเราก็ใส่นี่เป็น h ตรงนี้ก็เป็นรัศมีตรงนี้ก็เป็น r ใหญ่ ตัวนี้ก็ให้เป็นแกน z แล้วก็ตรงนี้มันจะเห็นว่ามันค่อยๆเพิ่มขึ้น r เล็กนี้มันก็จะเป็น r z ส่วนด้วย h โอเค ทีนี้เราก็มาเริ่มทำกัน เราก็ใช้สูตรอันนี้ r เอ่อ อันนี้ก็เป็นองค์ประกอบของแกน z เพราะเรารู้แล้วว่ามันมีสมมาตรเราก็หาว่ามันสูงไปแค่ไหนเราก็ใช้นี้ z ก็คือเท่ากับใช้สูตรนี้ อินทิเกรตหนึ่งส่วน m อินทิเกรต เอ่อ rho dv โอเค อ่า แล้วก็ เสร็จแล้ว เราเรา อะ อืม มันต้องมี r ด้วย โอเค r dv ทีนี้แต่ r เนี้ยมันคือ z แล้ว rho เราสามารถดึงไปข้างหน้าได้แล้วก็จะเป็น rho ส่วน m integrate อันนี้เปลี่ยน r ก็เป็น z dv โอเค ซึ่ง dv เนี่ยเราสามารถแปลงใหม่ได้เป็น ก็คือ x y z ก็เป็น dx dy dz โอเค ซึ่งพื้นที่วงกลมเนี่ยมันก็คือ pi r กำลังสอง แล้วเรารู้จากอันนี้ ว่า r เท่ากับ rz ส่วน s นั้นเราเขียนใหม่ก็เป็น pi ก็เป็น r กำลังสอง z กำลังสองส่วน h กำลังสองโอเคทุกอย่างกำลังสองหมด ซึ่งพื้นที่วงกลมเนี่ยถ้าเราดูจากรูปเนี่ยมันก็คือ dx และ dy นั้น dx dy มันเท่ากับอันนี้ pi r กำลังสอง z กำลังสองส่วน s กำลังสอง ทีนี้เราก็เอา dx dy เนี่ยไปมาแทนลงในสมการนี้ แทน มันก็จะได้เป็น z เท่ากับเศษหนึ่งส่วน m integrate z ทีนี้ก็เหลือแต่ dz ละอันนี้ก็ dx dy ก็เป็น pi r กำลังสอง z กำลังสองส่วน h กำลังสอง ซึ่งเราสามารถดึงมาข้างนอกได้ก็จะเป็น pi r กำลังสอง z กำลังสองส่วน m แล้วก็ h ไม่มีบาร์ไม่ใช่ไม่ใช่ควอนตัม h กำลังสอง แล้วก็ integrate z d z อ๋อแต่ว่ามันมี z อยู่นั้นตอนนี้ก็ต้อง z เดิมมาไม่ได้ มันต้องเป็น pi r กำลังสองส่วน m h กำลังสาม integrate z กำลังสาม dz โอเค ซึ่งขอบเขตของ integrate เนี่ยนะคือ ศูนย์ ถึง h อ่าเพราะเรา integrate ไล่ตั้งแต่ ศูนย์ ไปถึง h นั้นก็จะได้เป็น pi r กำลังสอง m กำลัง h กำลังสองอันนี้ integrate แล้วก็จะได้เป็น z กำลังสี่ส่วนสี่ เปลี่ยน z เป็น h ก็จะกลายเป็น h กำลังสี่ส่วนสี่โอเค ทีนี้เราก็จะได้เป็น z เท่ากับ pi r กำลังสองอันนี้ก็เหลือ h กำลังสองแล้วก็ส่วนด้วย m สี่อืม เราลืมอะไรเราเราลืม เราลืมซิกมาเอ่อก็ใส่ซิกมาใส่ซิกมาใส่ซิกมาซิกมาแล้วก็ซิกมาโอเค แล้วทีนี้เรารู้ว่าเอ่อทรง solid cone นั้นนะมันก็คือมันก็คือเอ่อมันก็คือมีสูตรก็คือ V solid cone มันมีสูตรก็คือหนึ่งส่วนสาม pi r กำลังสอง h โอเค แต่ทีนี้เรามี m อยู่มันจาก d เท่ากับ m ส่วน v ฉะนั้น m มันก็จะเท่ากับ dv ซึ่ง d เนี่ยมันก็คือ rho เพราะ d เนี่ยคือความหนาแน่น นั้น m ใหญ่จากสมการเนี่ยก็จะเป็น rho แล้ว v นี่ก็คือเศษหนึ่งส่วนสาม pi r กำลังสอง h โอเค นั้นเราแทน m เท่ากับอันนี้ลงไป ก็จะได้เป็น z เท่ากับ พาย r กำลังสอง h กำลังสองแล้วก็มีสาม สามตกขึ้นไปส่วนด้านล่างก็จะเป็น rho พาย r กำลังสองแล้วก็ h โอเคอืมอ๋อมีสี่ด้วย r ก็ต้องเป็นสี่โอเคทีนี้มันก็จะตัดกันไปมันก็จะตัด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 ก็เหลือแค่ s แล้วก็สามส่วนสี่นั้นคำตอบก็คือ z เท่ากับสามส่วนสี่ s แล้วก็ตอบแล้วเรามาวาดรูปใหม่อ่าไม่ต้องวาดใหม่ก็ได้ก็จะเห็นว่าถ้าตรงนี้เป็นหนึ่ง หนึ่งก็คือสี่ส่วนสี่ตรงนี้เป็นศูนย์งั้นตรงนี้มันก็คือสามส่วนสี่ฉะนั้น ซี เอ็ม มันก็จะอยู่ประมาณตรงนี้อันนี้ก็เป็น ซี เอ็ม ของ solid cone โอเคแล้วก็ได้แล้วว่าคือสามส่วนสี่แล้วก็นี่ก็คือเนื้อหาเรื่อง center of mass ครับ